ณ ป่าลึกแห่งหนึ่ง มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งชื่อเฟื่อง เฟื่องเป็นหมาจิ้งจอกที่ฉลาดมาก แต่ก็มีนิสัยชอบดูถูกตัวเอง มันมักจะคิดว่าตัวเองไม่มีค่าพอจะเป็นจ่าฝูงหรือทำสิ่งสำคัญได้ วันหนึ่ง ขณะที่เฟื่องกำลังเดินเล่นริมลำธาร มันเห็นเงาของตัวเองในน้ำ เงานั้นดูสง่างามและแกร่งกล้ามาก เฟื่องคิดในใจว่า
ถ้าเราดูเหมือนในเงานี้จริงๆ เราคงเก่งกว่านี้แน่
เงาในน้ำเหมือนจะยิ้มตอบ เฟื่องตกใจเล็กน้อย แต่เงานั้นพูดขึ้นว่า
ทำไมเจ้าต้องกลัวตัวเอง เจ้าดูเข้มแข็งและมีค่ากว่าที่คิด
เฟื่องลังเล แล้วตอบว่า
แต่ข้าไม่เคยชนะในการล่า ไม่เคยเป็นจ่าฝูง ไม่เคยได้รับคำชม ข้าไม่คิดว่าข้าจะเก่งเหมือนเงานี้
เงาในน้ำพูดอีกว่า
สิ่งที่เจ้ามองไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ แต่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ เจ้าแค่ยังไม่กล้าพอจะเชื่อในตัวเอง
หลังจากวันนั้น เฟื่องเริ่มเปลี่ยนแปลง มันหัดกล้าที่จะลองผิดลองถูก ไม่กลัวคำวิจารณ์ และเริ่มช่วยเหลือสมาชิกในฝูงมากขึ้น ทุกครั้งที่มันล้มเหลว เฟื่องจะนึกถึงคำพูดของเงาในน้ำเสมอ ไม่นาน เฟื่องก็กลายเป็นหมาจิ้งจอกที่ทั้งฉลาดและกล้าหาญ ทุกตัวในฝูงให้ความเคารพ และในที่สุด เฟื่องก็เป็นผู้นำที่ดีของฝูงได้อย่างภาคภูมิ ข้อคิดของเรื่อง ไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก การลองผิดลองถูกคือเส้นทางสู่ความกล้า